สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกผู้ทุกคนนะคะ วันนี้มาเจอเจอกันเช่นเคยนะคะ นะคะ ก็เป็นวันเขาบอกว่าตอนเช้านะคะ เช้าที่เริ่มทำงานนั่นเองนะคะเช้าที่เริ่มทำงานนะคะ ทุกคนนะคะ ก็ หลายๆท่านนะคะ อาจจะว่าพักผ่อนอยู่กับบ้านนะคะ เนื่องจากว่าอะไร โควิดนี่แหละค่ะอุ๊ยคือส้มเหมือดๆนะคะสามารถเปิดไฟกันได้คนแห่งแหล่แห่งด้ามแห่งแต่ดำไปเลย เนี่ยแจ้งนะบอกค่ะ แจ้งอยู่เนาะ โอเค โอเคนะคะ นี่นะคะ ได้นะคะ โอเคนะคะ อย่างนี้นะคะ หลายๆท่านก็อาจจะแต่งตัวนะคะ ออกไปทำงานทำการกัน แต่ว่าหลายท่านก็ได้หยุดนะคะ เนื่องจากว่าโควิดนะคะ โควิดและรอบสามเข้ามาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะคะ <laughs> รุนแรงพอสมควรค่ะพี่น้องนะคะ หลายๆท่านก็อาจจะหยุดอยู่กับบ้าน หลายๆท่านอาจจะฟังแบบว่า นายจ้างนะคะ บอกว่า เออ วันนี้มาทำงานได้ วันนี้เดี๋ยวหยุดไปก่อนนะ อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ว่ากันไปนะคะ นะ ยังไงนะคะ ก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เดี๋ยวมื้อนี้จะเสาร์ซาร่ายังไม่ได้กินกาแฟ เอากาแฟมากินก่อนด้วยจ้ะ สวัสดีค่ะ เจอกันเช้าๆนะคะ ทุกคนนะคะ โอ้โหนะคะเมื่อวานนี้ค่ะ เนื่องจากเมื่อวานนี้นะคะ มีออเดอร์เข้ามานะคะ เราก็เลยทำน้ำพริกนะคะ น้ำพริกของเรานะคะ น้ำพริกของเรานะคะทำวันต่อวันนะคะ สดใหม่นะคะ นะคะ สดใหม่นะคะ น้ำพริกปลาย่างรสแซ่บนะคะ ของคุณแม่รจนาเด้อนะคะ มีลูกค้าและหลายๆท่านนะถามว่าอ้าวรจนาน้ำพริกนี่รจนานี่คือใครประมาณนั้นนะคะ <laughs> จะถามความนะคะให้ฟังนะคะ ทุกคนนะคะรจนาน่ะคือซื้อ แม่ของสาวนาเด้อ บ่แม่นว่า ของไผดอกนะคะ <laughs> ชื่อคุณแม่นะคะบอกว่าแม่ อันแต่น้อยๆนะแต่น้อยๆจะเราเท้าความให้ฟังนะคะ แม่ก็พรมันก็ชอบตำน้ำพริกให้กินนะคะ แถวต่างจังหวัดเฮาเนาะลงไฮ่ลงนานะคะบ่มีแนวกินนะสักตั้งแต่อันพ่อนั่น พ่อพ่อจะเป็นคนเข้าตลาดนะคะ บ่มีหยังกะสิซื้อปลานี่ล่ะค่ะปลาที่เขาอื่นบัดสาวนาอื่นปลาจิโกนะคะ หรือว่าปลาหัวตัดนั่นเองนะคะปลาช่อนทะเลหัวตัดนะคะมาแล้ว อีพอเราก็สิ เอามา อัน ต้มหรือว่าทอดประมาณนั้นนะคะหรือว่ากระย่างนะคะเอามาซับซับแล้วก็ซับซับซับนะคะมาโขลกตำน้ำพริกให้กินนะคะอุ้ยแซ่บนะคะแซ่บหลายนะคะอยู่อยู่อยู่บ้านเฮานะคะลงไห้ลงหน้าเนาะ แซ่บหลายนะคะ นี่แหละค่ะก็เลยบอกว่า สาวนาบ่จักเศษหยังเนาะช่วงว่างๆนะคะ ช่วงโควิดประมาณนั้น <laughs> หลายๆท่านนะคะอาจจะคิดเหมือนสาวนานะคะโควิดทำอะไรดีนะทำโควิดทำอะไรดีนะประมาณนั้นนะนะคะสาวนาก็เลยคิดไอเดียขึ้นว่าโอ้ตำน้ำพริกอีแม่ขายก่อนนะว่าสั่นก็เลยทำโทรถามว่าแม่ยายสูตรตำน้ำพริกปลาย่างนั้นเฮ็ดจังไดว่าสั่นนะเออ ยายก็บอกมาเฮ็ดโน่นนี่นั่นนะนั่นนะมันหยังว่าสั่นอันว่าสิตำขายอันนี้ก็เออ ก็เลยบอกว่าว่าสิตำขายโอ้ เป็นตาได้ขายบ่น้อเฮ็ดแซ่บบ่น้อว่านั่นนะ คุณยายว่าประมาณนั้นนะพอดีอันก็เลยสั่งทำมานะคะทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันร้านไส้นะคะร้านไส้มึงว่าโอ้ อันซื้อคุณยานี่ออกทั่วโลกเลยทั่วประเทศไทยเลยได้นี่ยาว่าจัน <laughs> อีแม่ข่อยว่าจังไดบ่ว่าอีแม่บอกว่า โอ้ยเฮ็ดแซ่บบ่น้อซื้อเพิ่นไปใส่นั่นว่าซั่นเอ้ยนะคะแซ่บอยู่เด้อจ้าแซ่บอยู่นะคะสูตรตำรับคุณแม่รจนานะคะหรือว่าคุณยายรจนานะคะ เนี่ยก็จะประมาณนี้ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เนื้อล้วนๆนะคะเนื้อปลาล้วนๆนะคะแล้วก็ เอกลิ่นหอมของเครื่องเคียงนะคะกลิ่นหอมของเครื่องเคียงด้วยนะคะเนื้อล้วนๆค่ะ กลิ่นหอมของเครื่องเคียงนะคะ สุดเด่นค่ะว่าเขาบอกจุดเด่นนะคะจุดเด่นของเขาคือว่านี่แหละค่ะหอมเจียว กลิ่นหอมเจียวด้วยนะ กลิ่นให้ดูใกล้ๆค่ะ ให้ดูใกล้ๆนะคะกลิ่นหอมเจียวด้วย หอมเจียวด้วยค่ะค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆออเดอร์ที่สั่งกันเข้ามาด้วยนะคะเดี๋ยวเสาร์นี้สาวนาก็จะไปส่งนะคะ นะคะ สูตรของคุณแม่รจนานะคะ เดี๋ยวกินเอเขาบอกว่า ทำน้ำพริกนั่นนะลืมกินข้าวกินน้ำ <laughs> โอ้ยกวนสิจะได้ค่ะทุกคนนะเขาต้อง นำหอมไป เวฟแล้วก็ไปเจียวนะคะ ก่อนที่จำกับเอาหอมนี่ก็ต้องไปคั่วอีกบัดที่นี่เอาไป เขาเรียกว่าไปคั่วให้มันมีกลิ่นหอมแล้วก็มีกลิ่นไหม้อีกนิดนิดนึงอ่ะกลิ่นเหลืองๆอ่ะคุณแม่บอกว่า สูตรเพิ่นสูตรเพิ่นอาจารย์นะคะ เดี๋ยวเสาร์นี้นะคะสาวหน้าติดจัดไปส่ง ไปส่งเพื่อนนะคะ เพิ่นสั่งนะคะ กระปุกละ กระปุกละสามสิบเก้าบาทนะคะแต่ว่าช่วงแต่กระปุกละสามสิบเก้าบาทนะคะ แต่ว่าช่วงโปรโมชั่นนะคะเราไม่ขายสามสิบเก้านะคะเราขายแค่ สามสิบห้าบาทเท่านั้นนะคะ หรือโปรไปสุดๆนะคะโปรไปสุดๆเลยนะคะก็คือ สามกระปุกหนึ่งร้อยเท่านั้นนะคะสั่งได้เลยนะคะ สามกระปุกหนึ่งร้อยนะคะ นี่ค่ะ คนละสามกระปุกสามกระปุกนะคะ เขาบอกว่าเนื้อปลานะคะอีแม่บอกว่าอย่าไปโขกละเอียดมากเด้อ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้มึง เนี่ย เนื้อปลานะคะ คุณยายบอกว่าอย่าไปโขกโขกให้มันละเอียดหลายเด้อให้มันเป็นเนื้อปลาไว้แน่ตอนตอนไว้แน่ให้เขาให้เขาเคี่ยวไปให้มันโดนเนื้อปลาว่าประมาณนั้นนะคะ นี่แหละค่ะเคล็ดลับ <laughs> เคล็ดที่ไม่ลับประมาณนั้นนะคะสูตรของคุณยายรจนานะคะ จะไม่ละเอียดมากนะคะ ให้คุณได้เคี้ยวเนื้อปลากันเลยนะคะ คนละสามกระปุกสามกระปุกขอบคุณมากๆนะคะสำหรับออเดอร์ที่สั่งกันเข้ามานะคะ สอนเด็กเราไปทำงานเลยทำงานแล้วก็จะไปให้เขาเลยนะคะ แพ็คไปให้เขาเลยนะคะ มีเจ้าหนึ่งสั่งสี่กระปุก นะคะ เก็บไว้นานได้นะคะ แต่ว่าถ้าให้ดีนะคะ ถ้าทานไม่หมดนะคะ ใส่ตู้เย็นไว้หน่อยนะคะ ช่วงนี้อากาศร้อนค่ะ แต่ว่าน้ำพริกของเรานะคะทำสดใหม่ทุกวันนะคะ หมู่ว่าในตำน้ำพริกก็ยากยากเลย ตอบแชทนะคะ ตอบแชทลูกค้าไปด้วย แล้วก็ทำเสร็จก็ออกไปส่งนะคะ ทำตอนเช้านะคะ บ่ายๆสาวนาก็จะออกไปส่งเลยด้วยจ้า นะคะ เพื่อให้ลูกค้าได้กินของใหม่นะคะ วันวันสองวันก็น่าจะถึงแล้วนะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับออเดอร์ที่สั่งกันมาแล้วก็ถามไถ่กันเข้ามานะคะ บอกว่าเก็บเงินปลายทางบอนะคะ ตอนนี้สาวนายังบ่เข้าระบบนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวสาวนาจะไปเข้าระบบแล้วล่ะนะคะ คงได้ จะสั่งปลายทางเก็บเงินปลายทางสะดวกช่องทางไหนก็ตามสะดวกนะคะคุณลูกค้า ฝากติดตามด้วยนะคะ ติดตามนะคะ อีกหนึ่งช่องทางนะคะ คือช่องทาง YouTube นะคะสาวนาเฮ็ดยูทูบเบอร์ด้วยค่ะ กับเมืองสาวนาไปนั่มนะคะ อาจจะมีสาระบ้าง ไม่มีสาระบ้างสาระบ้างนะคะ <laughs> ก็ต้องขออภัยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำแนเด้อจ้านะคะ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ หรือว่าติดตามนะคะของเพจเพจสาวนาศรีสะเกษหรือว่าเพจเนี่ยค่ะน้ำพริกรจนาเอรจนาน้ำพริกนะได้นะคะ หรืออีกหนึ่งช่องทางนะคะก็คือ Facebook นะคะ ของศิริลักษณ์ดาวใสนั่นเองนะคะ ฝากติดตามน้ำเนเด้อจ้า นี่มันติดฉลาก กินแล้วจ้า ยังมีอีก นี่แหละค่ะ ชีวิตการทำงานต้องเอาตัวรอดประมาณนั้นแหละนะคะ ดื่มกาแฟก่อนไปทำงานนะคะ ชื่นใจอยู่นะตอนเช้าๆนะคะ ผู้ลางคนก็อาจจะบ่ได้กินข้าวเช้ากันเนาะอาจจะเป็นอาหารคือเช้าหน้านี่แหละกินกาแฟแล้วก็แล้วสายๆไปก่อน ค่อยหาข้าวกินประมาณนั้นนะคะ เอาละค่ะฝากติดตามด้วยนะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ห่างไกลนะคะโควิดกันทุกๆท่านนะคะอยู่บ้านหยุดเชื้อกันนะคะไปไหนมาไหนก็อย่าลืมด้วยค่ะใส่แมสนะคะ <laughs> ป้องกันไว้นะคะติดมาแล้วมันลำบากนะคะ นะ วัคซีนตอนนี้ก็ ห้าสิบห้าสิบห้าสิบแล้วค่ะว่าจะฉีดดีหรือไม่ฉีดนะคะแต่พวกหลานๆเขาประกันเสร็จแล้วค่ะ เขาประกันฉีดแล้วนะคะแต่ว่าเรายังไม่ลงทะเบียนฉีดเลย <laughs> ป้องกันตัวเองเอาก่อนนะคะ นะคะโชคดีมีความสุขมากๆนะคะขอบคุณขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณทุกออเดอร์นะคะที่สั่งเข้ามานะคะน้ำพริกคุณแม่รจนานะคะน้ำพริกปลาย่างรสแซ่บค่ะสนใจก็ทักแชทเข้ามาได้เลยนะคะตามที่ ระบุไว้นี่แหละค่ะ หรือว่า คิว อาร์ code นะคะ นี่นะคะ หรือว่า คิว อาร์ code นะคะหรือจะเป็นช่องทางไหนที่ลูกค้าสะดวกนะคะไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ของสิริลักษณ์ดาวใสนะคะหรือจะเป็นทางเพจนะคะเพจของรจนาน้ำพริกก็ได้หรือว่าเพจของสาวนาศรีสะเกษก็ได้นะคะฝากไว้ด้วยนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวไปส่งน้ำพริกก่อนค่ะเดี๋ยวจะสายนะคะโชคดีมีความสุขทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย